ก็สวัสดีครับพบกับผม SadizerZ ตามเคยนะผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อตัวละครนะครับผม อย่างแรกเลย จะเป็นตัวที่เลเวลอ่ะ สีเหลืองๆนี่คืออะไร สีเหลืองๆนี่คือพลังที่มันแบบ เกินเกินสองแสนแปดมั้งถ้าจะไม่ผิดสองแสนห้าสองแสนเจ็ด ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าสีแดงก็น่าจะประมาณแสนหกมั้ง แสนหกขึ้น แต่สีฟ้าก็จะต่ำกว่าหน่อย สีเขียวต่ำสุดแล้ว นะครับ ไม่ต้องไปสนใจสีฟ้าสีเขียวสีแดง ดูที่ power score ดีกว่า เห็นนะ อันนี้คือพลังลบนะครับ power score อย่างเช่นตัว ธนู ธนูจะเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ แปดสิบสอง นี่คือพลังลบ แล้วก็ราคาวีมิก็ประมาณ สามร้อยสามสิบ ถ้าจะเช็คเช็คไง ไปที่ Google ครับ นี่ครับ Mimic to Bat เข้าเว็บไหนก็ได้ อ่ะ ผมจะเข้าเว็บนี้ หาเว็บนี้ก็ได้ มันบอกว่า สามร้อยสามสิบ ใช่ไหม เราก็เขียนไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ สามร้อยสามสิบ อ่ะ ก็ตกประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท นะครับ ที่มันคูณมาให้ แล้วก็ อ่า ถ้าจะให้ผมดูนะ สำหรับใครที่ได้ไม่เป็นน่ะ ก็ หรืออยากจะเล่น support กดที่นี่ครับ คาร์ด แล้วก็เอาเป็นตัว อ่า เดี๋ยวผมจะ อธิบายหัวข้อย่อยๆให้กันแล้วกัน นักรบก่อน นักรบนี่ผมเล่นไม่เป็นเหมือนกัน แต่คนบอกว่ามันเท่ มันเท่ แต่ว่าผมเฉยๆ ส่วนตัวผมยังไงก็ได้ อันนี้ก็ผ่านไป แล้วก็มีเหตุผลจะเป็นตัวเวท ตัวเวทนะครับ เวทก็ skill แข็ง ทำให้แบบฝั่งตรงข้ามแข็ง ถามว่าโหดไหมก็โหด แต่ว่าจะฟาร์ม ฟาร์มสู้ธนูไม่ได้ ธนูจะดีกว่า นี่ครับ ตัวธนูจะเป็นอย่างนี้ จะดีกว่า แล้วก็มือสังหารจะเป็นตัวหอกนะครับ หอก skill ล้มเยอะที่สุดแล้ว แล้วก็มันจะมี skill heal ของมัน โกงเหมือนกันนะตัวนี้ แต่ถ้าถามว่าเราจะซื้ออะไรดี ถ้าซื้อแล้วราคาไม่ตกก็คือเราเอามาขายต่อได้ก็คือ ซื้อเป็นตัวเต่าดีกว่า เต่า เต่าก็คือตัว support เนี่ยราคาไม่ค่อยตก นะครับ เป็นตัว support ก็คือตัว heal ให้เพื่อน อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็ลบ buff ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ย เต่าก็จะโกงหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนเลเวลถ้าจะเล่นดีๆก็เอาประมาณสัก หนึ่งร้อยก็ได้อะ ประมาณสักหนึ่งร้อยถึงร้อยสิบห้า พลังก็ประมาณสัก ในที่เขาเล่นกันก็ประมาณประมาณเสียสี่อ่ะ ถ้าอยากจะ ตีกันสงครามอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย แสนสี่แสนหกแล้วก็กดตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจตรงนี้คือราคาที่เราแบบ มีงบมีมิกเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเช่นผมมีอยู่ร้อยวีมิกใช่ไหม ประมาณ เอ่อร้อยวีมิกก็ศูนย์ ถึงหนึ่งร้อย สิบบาทอ่ะสิบวีมิกก็ได้สิบวีมิกถึงหนึ่งร้อย อ่ะไม่มี นะครับ อ่ะผมจะใส่เป็นสัก สองร้อย ไม่มีงั้นใส่ไปสามร้อย อ่ะเดี๋ยวนะ แล้วก็กดตรงนี้เราราคาต่ำสุด เนี่ยเห็นนะก็ไปดูเอา เนี่ยผมจะดูสีตัวก่อน สีสีสี item เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินเอ่อถ้าสีกากะก็จะเป็นสี น้ำตาลก่อนแล้วก็ตามด้วยสีเขียว แล้วก็ตามด้วยสีฟ้า ตามด้วยสีแดงนะครับ แล้วก็สีทองจะเป็นสีสุดท้ายอันนี้คือ skill แดง ก็สีแดงเนี่ยที่บอก จะเขียนไว้ให้โอเคเขียนไว้ใต้คลิปให้ อันนี้ก็หินแดง นะครับ หินแดงมันจะเพิ่มเลือดครับเพิ่มพลังให้เยอะแยะ มันจะไม่โหดเพราะว่ามันจะเพิ่มแค่เลือดอย่างเดียว มันเพิ่มพลังก็จริงพลังของ power score อะ แต่แต่ มันจะ ไม่มี damage บางคนไม่ได้เอา damage มา ก็คือเน้นตัวนี้มาเพิ่มเลือดมาเพิ่มพวก power score นะครับ ยิ่งเลือดเยอะยิ่ง power score ยิ่งขึ้น เยอะที่สุดละ มี power score ที่ขึ้นเยอะที่สุดแล้ว ตอนผมเล่นแรกๆก็อย่างเงี้ยแหละ อ่ะ หินแนะนำเป็นหินอย่างนี้ดีกว่าหินสีน้ำเงิน อ่าอันนี้สีฟ้าจะเป็นมานานะครับ หินเหลืองสีฟ้า อ่า อ่ะอ่ะอันอย่างเงี้ยสีน้ำเงินอย่างเงี้ย จะเพิ่มเป็น damage อย่างเงี้ย แต่พื้นหลังเป็นพื้นแดงใช่ไหม พื้นแดงที่ผมบอกเลย อยู่ ลองเกือบอันสุดท้าย ลองจากอันเนี้ยสีทองอ่ะสีทองอันแรกเลยเอ้ยสีแดงเอ้ยสีทองดีสุดแล้ว ลองมาก็สีแดง พื้นนะหมายถึงพื้นนะ ส่วนตัวข้างในจะเป็นสีน้ำเงินก่อน นี่สีน้ำเงินเหมือนกัน สีน้ำเงินจะเพิ่มคีย์ครับ สีแดงจะเพิ่มเลือด สีเหลืองจะเพิ่มโจมตีทั้งหมด สีม่วงน่าจะเพิ่มตีมอนมั้งถ้าจะไม่ผิด แล้วก็สีฟ้าจะเป็นตีเอ้ยไม่สีฟ้าจะเป็น เอ็ม พี เป็นมานา เนี่ยไออย่างเงี้ยสีเขียวเห็นนะ ไออย่างเงี้ยห่วยห่วยห่วยเริ่มห่วยแล้วละ นะครับ แล้วก็ ถ้าจะซื้อจริงๆเราพยายามดูสัตว์ดีกว่า นี่ครับสัตว์เลี้ยง วิญญาณที่มีอยู่ เห็นไหม ส่วนใหญ่จะเป็นตัวนกยูงครับตัวนี้ตัวที่สอง แล้วก็ตัวแรก ตัวที่สาม นกยูงจะเป็นเอ่อเป็น พี วี พี ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้จะเป็นตัวมานา ตัวแรก ส่วนตัวที่สามจะเป็นมานาเหมือนกัน เนี่ยตัวที่หนึ่งสองสามเนี่ยผมผมชอบ ตัวที่สี่ผมก็ชอบ กันตัน แล้วก็ตัวสุดท้ายสีแดงๆตัวเนี้ย ก็โอเคครับเป็นตัว พี วี พี ตัวนี้ก็โอเค นะครับ เดี๋ยวผมไปดูให้ดู อ่า เนี่ยมันอันนี้มันจะเป็นสัตว์ อี พี เห็นไหม โคยกะ ส่วนตัวนี้ผมไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยแน่ใจลองอ่านตามที่มันเขียนดูอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดถ้าอ่านไม่ทันก็กดหยุดได้ เนี่ยไอที่เป็นรูปคนอย่างเงี้ยเป็นเพิ่ม อี พี เอาไปฟาร์มเวลได้ ใส่ของฟาร์มเวล ส่วนที่เป็นรูปตัวขุดตะขอเงี้ยมันจะให้ขุด เหมืองอะไรเงี้ยเอาไปขุดเหมืองได้ขุดเหมืองไวขึ้น นะ แล้วก็การดู วัตถุดิบวัตถุดิบไม่ต้องสนใจเอาศิลาปีศาจเนี่ย หาหินทองก็ได้มาแต่ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเน้นเป็นสัตว์ทองดีกว่า เดี๋ยวให้ดูสัตว์ทอง สัตว์ทอง นี่เอาเป็นตัวแรกเลย มันนี้มันขายไปแล้ว นี่นี่สัตว์ทองจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยตัวเนี้ยโกงเหมือนกันนะตัวนี้มันชุบ ชุบเลย ถ้าตายเสร็จก็ชุบแต่ว่าเลือดจะลด ชุบเลือดไม่เต็มนะ ถ้าจะไม่ผิด เนี่ย วัตถุโบราณมังกรก็มีเนี่ย เนี่ยหินทองเนี่ยที่เขาเล่นกันเนี่ย มีตีบวกด้วย มีสเปกตรัมด้วยเนี่ยสเปกตรัมก็สีทองเหมือนกัน แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีลุ้งแค่สีลุ้งหมดเลย ไม่ต้องมาสนใจ เพราะมันอ่านไม่ได้ นะครับ มันอ่านไม่ได้ ให้เราไปศึกษาเอา อยากรู้ว่าบวกอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง นี่ดูตรงอ่านี่เพิ่มเติม เห็นไหม ฮิตเลือดไปมาแสนหก เนี่ย critical สองพันแปด ลบลีกลบลีกลดความเสียหาย critical เพิ่มความเสียหาย critical เพิ่มทุบ เนี่ยมีบอกหมดเลย เท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ว่าพลังมันอยู่ที่สามแสน ราคาแสนสี่ เราลองไปบวกดิแสนสี่ เนี่ยซื้อบ้านได้หนึ่งหลัง สองล้านสองล้านกว่า เห็นปะเนี่ยของทองเต็มเลย อันเนี้ยของทองนี่คือโหดสุดแล้ว แต่ว่ามันจะมีตรงข้างๆเนี่ยตัว I นี่คืออะไร ตัว I นี่คือระดับแรกครับ ระดับแรก เนี่ยเห็นปะ ถ้าเราถ้าเราใช้ของพวกเนี้ย ตีเสร็จปุ๊บเราจะได้อันนี้มา จะเป็น I ธรรมดาครับ I ธรรมดา เสร็จเราเอา I ธรรมดากับ I ธรรมดาอีกอันหนึ่ง ตีเป็น I สอง นะครับ tier สอง ตีเป็น tier สองอันนี้ tier สามก็คือเอา tier สองเอา tier สองมาตีกัน ได้ tier สาม ส่วนอันนี้จะเป็น tier สามกับ tier สามตีกัน เป็น tier สี่ อันนี้คือแนวทางการ ซื้อ เอฟ ที ก็ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ดูไม่ค่อยเก่งอ่ะก็พอได้นิดนึง ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ VMix ซื้อที่ไหน VMix นี่ครับซื้อที่นี่ครับ นี่เลย ลองไปหาซื้อดูลองไปถามเขาดู เอ่อถามว่าโกงไหมผมไม่ค่อยโดนโกงอ่ะเพราะว่าผมก็เคยซื้อจากที่นี่นะ ไม่มีปัญหาอะไร ลองไปซื้อกับเขาดู งั้นก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ